วิตกวิจารมันจะค่อยๆมันจะเป็นวิจารข้างในทีนี้วิจารอยู่แต่กับทุกข์เห็นไหม วิตกวิจารปีติ ความสุขก็เห็นไอ้ความทุกข์ก็เห็นนี่ทางสายกลางมันเกิดแล้วนี่เห็นไหม เราไขว่คว้าจังเลยไอ้ทางสายกลางเราไขว่คว้าจังเลยอุเบกขามันเป็นยังไงหนอ นี่ไงรสชาติ นี่แหละคุณสมบัตินี่แหละการเจริญของธรรม วิตกวิจารที่เป็นภายในได้เกิดขึ้นแล้วนี่ มันก็จะงอกงามขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆวิตกวิจารปีติ เอกคตารมณ์ก็คือความที่ทุกข์เกิดขึ้นเห็นไหม เป็นหนึ่งเดียวแล้วทีนี้ทุกข์ก็เป็นหนึ่งเดียวสุขก็เป็นหนึ่งเดียวมันจะไหลไปทางไหนมันจะเห็นเนี่ยทุกข์มันก็เด่นอันเดียวนี่เด่นเนี่ยเห็นไหมสิ่งที่คลองเด่นอยู่อันเดียวเนี่ยมันก็เป็นอย่างเดียวเลย เป็นอย่างเดียวเลยคือปฐมฌานที่เข้าไปฌานหนึ่งฌานสองฌานสาม มันจะไต่ลำดับขึ้นไปเรื่อยๆ คือฌานหนึ่งฌานสองฌานสามเนี่ยก็เหลือสิ่งสุดท้าย ก็คือเมื่อมรรคบริบูรณ์ เมื่อมรรคบริบูรณ์แล้วนิพพานไม่ต้องถามถึงเลยหมายถึงนี่แหละบันไดที่เดิน ที่เราก้าว ที่ภาวนาทุกคนผู้ภาวนาทุกคนเนี่ยเดินทางมาถึงจุดนี้เห็นไหม เมื่อมาถึงจุดนี้เป็นสิ่งที่จิต เป็นส่วนของจิตเท่านั้นเลยเราจะไปกำหนดหมายมั่นไม่ได้เราจะไปเร่งก็ไม่ได้ เราจะไปถอยก็ไม่ได้เห็นไหม เหมือนไฟที่จุดสว่างแล้วจะถอยลงมาจะย่อลงมาจะไม่ให้มันสว่างสวัยมันเป็นไปไม่ได้ ทีนี้มันมีแต่จะสว่างสวัยทั้งวันทั้งคืน เรามีเพียงสัมปชัญญะที่มีความรู้รอบรู้ตัวสังวรอยู่ในอินทรีย์รอให้สิ่งนั้นไหลออกมา รอให้ความปรากฏของสิ่งนั้นจะปรากฏเองนั่นแหละวาสนาที่จะปรากฏเองเมื่อมรรคบริบูรณ์เห็นไหม ละตามลำดับเนี่ย อันสุดท้ายคือมรรคบริบูรณ์เนี่ยที่ของซินดี้กำลังทำเนี่ยที่กำลังเจริญเห็นไหม นี่ที่เจริญมันเป็นของภายในแล้วเป็นส่วนข้างใน ก็ขออนุโมทนา ในธรรม แต่ในส่วนรายละเอียดทั้งหลาย ผู้ภาวนาเองเป็นผู้ที่บรรยายเป็นผู้ที่เห็น เป็นผู้ที่เห็นแต่ละจุด ไม่ใช่ฉันว่าฉันเดินไปกับซินดี้นะไม่ใช่แต่ผู้ที่เห็นนั่นแหละอธิบาย ขยายย่อทำในส่วนที่ตนเองเห็นนั่นแหละเมื่อผู้ที่เห็นก็จะประกาศ อะไรประกาศธรรมอันมีในตนแล้วนี่เห็นไหม อันงามแล้วอันงดงามอันชุ่มชื่นแล้วอันงอกเงยขึ้นมาแล้วเห็นไหมตัณหาก็งอกเงยได้เห็นไหม ธรรมก็งอกงามได้ศีลก็งอกงามปัญญาเนี่ยก็งอกงามออกมางอกงามออกมา ซินดี้ก็มีแต่ รออย่างเดียว รออย่างเดียวเหมือนสภาวะที่ซินดี้อยู่ในสภาวะทุกข์ ในส่วนนี้เราทำอะไรไม่ได้แล้ว ซินดี้ทำอะไรไม่ได้แล้ว มีแต่ความจะ หลุดพ้นไปของกองทุกข์ของชาติจิตตัวหลงนั้นๆน่ะตัวนี้ ก็เจริญในธรรมค่ะอนุโมทนาในธรรมของซินดี้
โมทนาสาธุค่ะ